สนับสนุนโดย Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน
ใครชอบกินเย็นตาโฟที่ใส่ผักบุ้งเยอะๆเหมือนปุ๊กบ้างคะ ถ้าใช่ต้องมาร้านนี้เลย รับรองถูกใจแน่นอน
ซอสเย็นตาโฟที่เป็น homemade เราทำสดใหม่วันต่อวัน ปรุงสดชามต่อชาม ลูกค้าก็จะออเดอร์มาจะมีให้เลือกเส้น เลือกระดับความเผ็ดได้ตั้งแต่เผ็ดน้อยเป็นถึงเผ็ดมากสุดที่ระดับที่ สี่ ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบ บาท ลูกค้าก็ add topping ที่เป็นซีฟู้ดอะค่ะ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ก็จะก็จะ add ได้ตามที่ว่าลูกค้าต้องการเลย เย็นตาโฟต้องคู่กับผักบุ้ง ทีนี้เราก็เลยเอาผักบุ้งมา adapt ทำเป็นเมนูต่างๆ ก็เลยได้ออกมาเป็นเย็นตาโฟเส้นผักบุ้งค่ะ ที่เป็นเมนู signature ของเรา
ระหว่างรอจัดของกินเล่นมาก่อนเลยค่ะ เผือกทอดที่ใครๆก็ต้องสั่ง ข้างนอกกรอบข้างในเนียนนุ่มละลายในปาก มีโปรมาพร้อมกับชาชักเข้มข้นหอมๆด้วยนะ กากหมูเจียวทอดใหม่ๆก็กรุบกรอบ หรือจะเป็นแมงกระพรุนลวก ราดน้ำมันงาเบิร์นไฟ เพิ่มความแซ่บด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด และลูกชิ้นแมงกระพรุนลวกจิ้ม เด้งๆ กรุบๆ จากแมงกระพรุนที่อยู่ข้างใน
เรียกน้ำย่อยแล้วก็จัดเย็นตาโฟทีเด็ดมาเลยสิคะ
นี่เลยค่ะเส้นผักบุ้งที่อยากกินนะคะแล้วก็ได้เห็นเครื่องแน่นล้นชามแบบเนี้ยเพราะว่าเราสามารถเพิ่มท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยนะคะอย่างชามนี้ก็คือเอาทุกอย่างมาแบบแน่นๆเลยนะมีทั้งไข่หมึกหอยแมลงภู่กุ้งสดหมึกสดนะคะแล้วก็มีแมงกะพรุนรวมไปถึงหมูสับด้วยนะกินใช่ไหมล่ะ
เย็นตาโฟขลุกขลิกซอสเข้มข้น เครื่องแน่นแบบสดสดเส้นผักบุ้งก็กรุบกรอบเข้ากันมากๆ ที่ร้านยังมีความเผ็ดให้เลือก สี่ ระดับก็คืออนุบาล ประถม มัธยม และมหาลัย เพิ่มความเปรี้ยวเผ็ดด้วยพริกสดปั่นทำเอง อร่อยครบรสแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ
วันนี้สั่งมาแบบระดับมัธยมนะคะเป็นความเผ็ดระดับที่สามค่ะแต่จะบอกว่ามันไม่ได้เผ็ดโดดหรือว่าเผ็ดรุนแรงขนาดนั้นนะคะรสชาติของเย็นตาโฟคืออร่อยกลมกล่อมครบทุกรสเลยค่ะเพราะว่าจะได้ความเปรี้ยวเผ็ดจากพริกที่ใส่เข้าไปมีความเค็มจากซอสเย็นตาโฟแล้วก็ความหวานจากซุปหัวไชเท้าที่ใส่ไปแบบขลุกขลิกนะคะอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ
แบบทั่วไปสั่งเป็นเส้นใหญ่พิเศษ เพิ่มอีกแค่ สิบ บาทก็ได้กุ้งมาเพิ่มไปอีก อร่อยคุ้มค่าจริงๆ สั่งแบบน้ำได้อีกหนึ่งอรรถรสได้ซดน้ำซุปไปด้วย ของที่ร้านเนี่ยจะเป็นแบบต้มยำหมดเลยนะคะ ระดับอนุบาลก็ยังใส่พริก ถ้าไม่กินเผ็ดก็แจ้งได้เลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำก็คือโฟคั่วแห้ง ไข่หมึกและแมงกระพรุน ผัดแบบก๋วยเตี๋ยวคั่ว แต่ใช้ซอสเย็นตาโฟ เข้มข้นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความหอมกระทะไปอีก ตามมาอร่อยกับเย็นตาโฟที่ไม่เหมือนใครได้ที่ร้านป หกทับสี่ เย็นตาโฟขลุกขลิก ร้านอยู่บนถนนเทิดราชันดอนเมือง อยู่ระหว่างซอย ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เปิดทุกวันนะคะ ยกเว้นวันพุธตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ